เนื้อมาเป็นเนื้อวัวยายวันจะเอามานึ่งทุกคน นี่เห็นไหม นี่ ยายวันจะเอามานึ่ง อันนี้ก่อนที่จะนึ่งเราก็ล้างก่อนนะ แซ่บๆเนาะ ยายวันจะเอาไปล้างก่อน ล้างแล้วก็จะไปนึ่ง นึ่งแล้วก็ไปต้มนะคะ ทุกคน ตั้งน้ำให้เดือดเดือด ถ้ามันเดือดเดือดนะ เดี๋ยวเราก็ล้างเนื้อใส่เนาะ นี่เราก็ล้างเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน เนี่ยล้างเสร็จแล้วนะ แล้วก็พักไว้ก่อน รอให้น้ำเดือดนะคะ อันนี้คือหม้อต้ม ก็มีข่า มีตะไคร้ มีเกลือนะคะ แล้วก็ใส่ผงชูรสไปนิดหน่อย รอให้น้ำมันเดือดเดือดนะคะ เดือดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอาเนื้อลงต้ม สาเหตุที่ต้มคือ เอ้า บางคนเขาจะว่า นึ่งแล้วทำไมถึงต้ม ต้มให้มันเปื่อยนะคะ ทุกคนเนาะ ต้มให้มันเปื่อยๆก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยมานึ่งทีหลัง ต้มแล้วนะคะ เดือดตะบุนตะบุนตะบุนเนาะ เดือดแล้ว ถ้ามันเปื่อยเดี๋ยวเราก็จะไปย่างต่อนะคะ ทุกคน ย่างแล้วนะคะ ทุกคนนี่ย่างแล้ว ย่างให้มันหอมๆนะคะ อันนี้คือเราต้มเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปนึ่งนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคน เราย่างแล้วเนาะ เนี่ย ย่างนะคะ ย่างก่อนนะคะ แล้วนี่ย่างเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะจะรอง รองด้วยพวกนี้ก่อนเนาะ รองด้วยพวกนี้นะคะ แล้วเดี๋ยววันยายวันก็จะเอาเนื้อลงนึ่งนะคะ จะเอาเนื้อลงนึ่งนะคะ บางก่อน นี่นะคะ เนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาใบมะกรูดนี่วางนะคะ แซ่บๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตำน้ำพริกข่ารอนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะปิดซึ่งนะคะ ก็คือเสร็จพิธีการนึ่งนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูตอนนึ่งเสร็จนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ